นี่ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักสู้หูสู้คนเดิมมาพบพ้อกันเช่นเคยในช่อง เกษมพากินพี่น้องคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาแปลกอย่างเดียวคือ กินสุกมื้อนี้ <laughs> กินสุกครับไส้กรอกอีสานบ้านเฮา ไม้ละสิบบาท มาพี่น้อง กะหล่ำ กรอบๆโอ้ยแล้วก็ พี่ ขิงเด้อขิงอ่อนๆพี่น้อง บักพริก ใส่ละกระเทียมพี่กระเทียมอยู่พี่เด้ออ่ะไว้ข้างหน้า มา นี่ กระเทียม กะก่อน ก่อนที่กินกะ ขอขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมทั้งผู้เก่าผู้ใหม่เลยครับเด้อ ดีใจแฮง ที่เข้ามารับชม กะขอขอบคุณ ขอบขอบคุณหลายๆล่ะครับ ที่เป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อ เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้เด้อเป็นกำลังใจในช่องเกษมพากินพี่น้องนะอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องมา มามาเบาหลายใหญ่ห่างเพิ่นสิว่าอีก เขาเจ้าเฮงว่า เว้าแต่พี่น้องพี่น้องหลายกินแน่ว่าซั่นอ่ะ เศร้าเว้าแล้วบาด อืมลองเบิ่ง อู้ อื้อหือ อืม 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 มันคือคุณดัง อืม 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 เห็นมาคือเขียวเผ็ด คอเพิ่นก็เป็นตาหักเป็นหักพี่น้อง โอ้ อ๋อ ออก อมเปรี้ยวน้อยหนึ่งพอดีกินพี่น้อง ข้ามละหน่วย อืม ถึงร้อน อืม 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 ขิงอ่อนๆพี่น้อง โอ้ เผ็ดบักพริกหรือเผ็ดขิงเนาะบัดเนาะ อือหือ อือหือ คลิปนี้ว่าว่าอะไร ต้องเผ็ดต้องอือหือ เดี๋ยวจะอือหืออือหือ อืม อืม อือหือ อือหือ ขิงนี่ก็เผ็ดกันเลยพี่น้อง อืม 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 จริง คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมทั้งผู้เก่าผู้ใหม่ อย่าป้าอย่าถิ่มกันเด้อครับในช่องเกษมพากินครับเจอกันคลิปหน้าครับครับ คลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ